Love Eternal Night รักในคืนนิรันดร์ ตอนพิเศษ รักนี้นิรันดร์ อิน ผ่านไป1 เดือนที่คฤหาสน์ตระกูลเซียว ริมระเบียงห้องนอน ชอนยืนรับลมเย็นอยู่ตรงระเบียง นี่ก็เข้าปลายฝนต้นหนาวแล้ว แต่เขากลับไม่รู้ถึงความหนาวเหน็บใดๆ เพราะปกติร่างกายก็มีอุณหภูมิที่เย็นเหมือนคนตายเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ผ่านไปหลายวันแล้วนะ แต่ทำไมผม ถึงรู้สึกเหมือนว่ามัน เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานอยู่เลยล่ะ เฮ้ย พี่คินครับ พี่สบายดีใช่ไหม ดวงวิญญาณของพี่ ไปสู่สุคติหรือเปล่าครับ ในเวลาแบบนี้ชอนอยากจะฝันเห็นฮาคินเป็นที่สุด แต่กลับไม่เคยฝันเห็นฮาคินเลย ต่างจากตอนนั้นที่เขาไม่อยากฝันเห็น แต่กลับฝันเห็นอยู่บ่อยๆ วันนี้ดูเหมือนฝนจะตกเลยนะ ชอนถอนหายใจก่อนจะกลับเข้ามาในห้อง หยิบเสื้อคลุมตัวนอกมาสวมใส่ จากนั้นก็หยิบกระเป๋าเงินใส่ในอกเสื้อ ก่อนจะวาร์ปมาโผล่ที่ชั้นล่างเพียงแค่พริบตา และเดินไปหยิบกุญแจรถ ชอนขับรถออกไปที่ร้านดอกไม้แห่งหนึ่ง พอมาถึงเขาก็ลงไปรับดอกไม้ที่ได้สั่งเอาไว้เป็นประจำ ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออก ชอนก็จะมารับดอกไม้ไปยังที่ที่หนึ่งทุกวัน นั่นก็คือสุสาน หลังจากวันนั้นชอนก็นำร่างของหยางกับฮาคินมาฝังที่สุสาน และเขาก็มาหาคนในหลุมศพทุกวัน มาพูดคุยกัน เหมือนว่ายังมีอีกฝ่ายอยู่ข้างกาย แต่มันก็เหงามากเลยละทำไมต้องเป็นอมตะด้วยก็ไม่รู้ หลังจากที่ฮาคินจากโลกนี้ไป เขาก็พยายามทุกวิถีทาง เพื่อที่จะจบชีวิตตัวเอง เขาไม่ยอมกินเลือด เอาตัวเองออกไปยืนกลางแดดในยามเช้า เพื่อให้แสงแดดแผดเผาตัวเองจนทรมาน แต่ก็ไม่ได้ผล เพราะเขายังคงตื่นขึ้นมาเจอว่าตัวเองต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังบนโลกใบนี้อยู่ดี แม้ว่าทามัสกับคาร์เตอร์จะคอยมาหามาเล่นด้วย มันก็ช่วยทำให้เขาลืมเรื่องทุกข์ใจไปได้แค่เพียงชั่วขณะ และพออยู่เงียบๆคนเดียว ความคิดถึงก็เริ่มทำงาน ในช่วงเวลาแบบนี้ คาร์เตอร์กับทามัสรู้ว่าชอนน่าจะมาที่สุสาน พวกเขาเลยตามมา และก็ได้เห็นว่าชอนกำลังนั่งคุยอยู่กับป้ายชื่อของฮาคิน ชอนพูดคนเดียวทุกครั้งที่มาที่นี่ เพราะเขามักจะจินตนาการว่าฮาคินมานั่งคุยอยู่ข้างๆ การที่ได้โอบกอดป้ายชื่อของฮาคิน มันก็เหมือนว่าเขากำลังได้รับอ้อมกอดจากฮาคินตอบกลับมาเช่นกัน ฝนเริ่มลงเม็ด แต่ชอนยังคงนั่งกอดป้ายชื่อที่หน้าหลุมศพของฮาคินไม่ยอมลุกทำให้คาร์เตอร์ต้องรีบวิ่งเข้าไปลากตัวชอนเข้ามาในร่ม ที่เป็นศาลาเอาไว้ให้คนที่คอยมาทำความสะอาดที่นี่ได้หลบแดดหลบฝน กลับบ้านได้แล้วชอนพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ คาร์เตอร์บอก เพราะเห็นว่าชอนเป็นแบบนี้ เพื่อนคนนี้ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ อีกอย่างก็เป็นคนที่เคยรัก จะไม่ให้ดูดำดูดีกันก็อย่างไร ชอนไม่ได้ตอบ แต่เขาเดินไปขึ้นรถด้วยท่าทางที่ไร้อารมณ์สุดๆ วันต่อมา ชอนตื่นขึ้นมาก็นอนค้างนิ่งอยู่แบบนั้น เขามองเพดานห้องแล้วก็น้ำตาไหล เข้าใจแล้วว่าฮาคินตอนที่เป็นอมตะคงจะมีความรู้สึกไม่ต่างไปจากเขาในตอนนี้ มันโดดเดี่ยววิ่งขึ้นบันไดมา ก่อนจะมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องนอนของชอน ชอน รีบออกมาเร็ว เมื่อคืนมีฟ้าผ่าลงมาที่หลุมศพของฮาคิน และตอนนี้ศพก็หายไป ชอนเปิดประตูให้ทามัสทันที นายว่าไงนะ รีบไปที่สุสานเร็วเข้า ไอเตอร์รออยู่ที่นั่น จบคำของทามัส ชอนก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา เอ้าปะโถเว้ย ทามัสเกาหัว เขาพยายามโทรหาชอนแต่ชอนก็ไม่รับสาย พอตามมาบอกถึงที่ชอนก็ไปคนเดียวอีก ทำให้เขาต้องรีบวิ่งลงบันไดมา เพื่อที่จะตามชอนไปที่สุสาน ไม่นานชอนก็มาโผล่ที่ข้างหลุมศพของฮาคิน เขามองโลงเปล่าที่ไร้ศพ และนี้ก็ส่งมาถึงคาร์เตอร์ด้วย แล้วถ้าไม่เจอละชอน คาร์เตอร์นึกเป็นห่วง ฉันก็จะหาต่อไป คาร์เตอร์เงียบฟังและไม่มีคำแนะนำอะไรอีก มีแค่เพียงตามใจชอนเลย แต่เขาก็ยังรอสนับสนุนอยู่ ไม่ว่าชอนจะทำอะไรก็ตาม ไม่เจอแบบมีชีวิต ก็ต้องเจอศพ เอ่ยจบชอนก็หายวับไปจากตรงนี้ และมุ่งหน้าตามหาฮาคินอย่างบ้าคลั่ง จนเวลาผ่านไปหลายวัน ร่างกายของชอนไม่ค่อยจะดีนัก เพราะเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยชอบอดอาหาร เขาไม่อยากดื่มเลือดจากพวกหนูท่อที่สกปรกพวกนั้น และไม่อยากทำร้ายมนุษย์คนไหนด้วย จึงเลือกที่จะอดดีกว่าอิ่ม พอใช้พลังมากๆเข้า ก็ทำให้หมดกำลังและเพลียมาก ทำให้ชอนต้องทรุดตัวลงที่ข้างกำแพงในซอยเปลี่ยว ชอน เสียงนี้ลอยมาตามลม มันเป็นเสียงที่ชอนคุ้นเคย ทำให้เขาฉีกยิ้มกว้างทันที จากที่กำลังจะหมดแรงก็มีแรงฮึดสู้ขึ้นอีกครั้ง พี่คิน ชอนมองหาไปทั่ว แต่ก็ไม่เจอใครในบริเวณนี้ ทำให้เกือบจะถอดใจและคิดว่าตัวเองคงจะหูฝาด แต่ทว่าเสียงนั้นกลับดังขึ้นมาอีกครั้ง ชอน พี่คิน นั่นพี่ใช่ไหม ชอน ออกมานะพี่คิน พี่อยู่ไหนอะออกมา ชอน ฉันอยู่ทางนี้ ชอนหันไปมองตามเสียงอีกครั้ง เขาเห็นฮาคินกำลังค่อยๆลอยตัวลงมาจากท้องฟ้า แค่นั้นน้ำตาก็พรั่งพรูออกมาเป็นสายธาร ขอโทษที่ทิ้งให้รอนานนะ แต่ว่าฉันกลับมาแล้ว <laughs> ชอนร้องไห้พลางพยักหน้ารัวๆ กลับมาก็ดีแล้ว และขอให้เรื่องนี้ไม่ใช่ความฝันก็พอ ฉันคิดถึงนายนะชอน ฮาคินบอก พร้อมอ้าแขนออกกว้าง ชอนไม่ได้ตอบอะไร เพราะเขาตื้นตันมากจนพูดอะไรไม่ออก และวิ่งเข้าไปกอดร่างสูงเอาไว้แน่นทันที กลับมาก็ดีแล้วครับ แต่อย่าหายไปอีกเลยนะ ผมอยู่บนโลกนี้คนเดียวไม่ได้ถ้าไม่มีพี่คิน ฉันจะไม่หายไปไหนอีกแล้ว รักของเราจะเป็นนิรันดร์เหมือนกับอายุที่ยืนยาวของฉันกับนายไง สองคิ้วสวยขมวดเข้าหากันทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้น นี่พี่คินกลายเป็นก็เลยอยากกอด นี่อยากกอดเพราะหิวอยู่ใช่ไหม เปล่านะ ผมคิดถึงพี่จริงๆ แต่ก็หิวด้วยนิดนึงอะ <laughs> จากที่ก่อนหน้านี้ร้องไห้ ชอนก็เปลี่ยนมาเป็นหัวเราะทั้งน้ำตา เฮ้ยให้ตายเถอะ เด็กขี้ยั่วอย่างนายเนี่ย ฉันไม่ควรปล่อยไว้นานเลยจริงๆ มือหนาขยี้ผมบนหัวชอนด้วยความเอ็นดู งั้นเรากลับคฤหาสน์ตระกูลเซียวกันเลยดีไหมครับ ไม่พูดเปล่า แต่ส่งสายตาเจ้าเล่ห์มาให้ฮาคินด้วย จากนั้นก็จูงมืออีกฝ่ายให้เดินไปด้วยกัน ถ้าจะรีบขนาดนี้ ฉันน่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนะ <laughs> ฮาคินเล่นมุกมาหนึ่งตับ <laughs> นี่พี่คินเล่นมุกเหรอครับ ชอนรีบหันมามองคนที่เดินมาด้วยกันอย่างแปลกใจ เพราะฮาคินไม่ใช่คนตลก เขามักจะนิ่งขรึมเสียมากกว่า ใช่ เป็นไง ตลกไหม <laughs> ชอนทำหน้าแย่ๆให้กับมุกฝืดๆนั้น <laughs> ตลกจังเลยครับ แต่สีหน้ากับน้ำเสียงของนายมันเหมือนว่าไม่ตลกเลยนะ ฮาคินหันมาจ้องมองเหมือนแกล้งจับผิด เฮ้ย ตลกสิครับ พี่คินอย่าคิดมากสิ ชอนก็พูดไปเรื่อย ตอนนี้เขาอารมณ์ดี และเดินกระโดดโลดเต้นนำหน้าฮาคินไป งั้นฉันจะเชื่อนายก็ได้ เพราะว่านายคือที่รักของฉัน ประโยคนี้ทำชอนหยุดนิ่ง เขาหันกลับมาหาฮาคิน หอย พี่คินมามุกนี้ ผมก็เขินนะดิ มุกมึกอะไรกัน นี่เรื่องจริง รู้แล้วนะก็คนมันเขินนี่นะ ชอนหันตัวเดินนำไปอีกที นี่เด็กดี ฮาคินเรียกแบบนั้น มันทำให้ชอนแปลกใจเล็กน้อย หืม เด็กดีงั้นเหรอ ใช่ นายอยากจะขี่หลังฉันไหม เอาดิ ชอนฉีกยิ้มกว้าง ว่าแล้วก็ปรีเข้ามาหาอาคินทันที ร่างหนาแบกร่างบางเดินไปเรื่อยๆ เพราะอยากจะใช้เวลาที่มีให้คุ้มค่ามากที่สุด และจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีก็ตาม รักนี้นิรันดร์ จบบริบูรณ์ เย้ทุกคนและแล้วก็มาถึงตอนจบบริบูรณ์ครับ รักในคืนนิรันดร์สมชื่อเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ฮาคินกับชอนก็ต้องบอกลาทุกคนไปแล้วนะ เพราะในที่สุดก็จบเรื่องนี้ได้สักทีเดินทางมันนานมากๆเลยครับกับการเขียนเรื่องนี้ แล้วก็มันเป็นแนวแฟนตาซีเนาะที่เดียอยากจะลองแต่งแบบว่าก็ท้าทายตัวเองดูว่าจะไปรอดไหมเนาะแต่ก็รู้สึกแบบ ไม่รู้สิรอด <laughs> ไปรอดอยู่มั้ง รอดมั้งไม่รอดมั้งไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าแนวแฟนตาซีมันเป็นอะไรที่เขียนยากมากแล้วยิ่งมีปมนู่นปมนี่ปมนั่นแล้วแบบคือมีหลายภพหลายชาติโอ้ยยิ่งทำให้หัวสมองยุ่งไปกันใหญ่เลยครับเลยจริงๆเดียก็ท้อมันมีช่วงหนึ่งอะที่ท้อแล้วแบบเขียนต่อไม่ได้เขียนต่อไม่ไหว ถ้าหากว่าดูตั้งแต่ตอนเริ่มเขียนเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนแรกครั้งแรกเลยนะตอนเปิดเรื่องก็เป็นปีเลยนะทุกคน แล้วก็กว่าจะจบได้ก็ <laughs> ดูสินานมากๆเลย ส่วนใน YouTube ก็ ที่มาลงช้าเพราะนานๆทีค่ะ แต่สำหรับการเขียนเนาะคนที่ตามอ่านอยู่ก็น่าจะ เข้าใจอยู่ <laughs> แล้วเดียเองก็แบบ มันกังวลอะ ว่าการเขียนเรื่องนี้มันจะออกมาเป็นยังไงมันดีไหมอะไรไหมอะไรต่างๆนานาคือแบบเราจะคิดไปแบบเยอะมาก แล้วก็อาศัยคอมเมนต์จากนักอ่านนักฟังค่ะ ที่แบบมาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วแบบเฮ้ยเขาชื่นชอบนิยายเรานะเฮ้ยดูเขาพูดถึงตัวละครเราสิเรารู้สึกดีอ่ะ มันก็เป็นแรงใจอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เดียพยายามเขียนเรื่องนี้ให้จบจนได้ค่ะ และแล้วมันก็จบ มีอีบุ๊กด้วยนะทุกคนเผื่อใครอยากจะช่วยสนับสนุนผลงานที่เดียพยายามสร้างขึ้นมา แต่ว่าใครที่ ไม่อยาก จ่ายตังค์ไม่อยากเสียตังค์ก็อ่านฟรีได้ตามปกติ แล้วก็มาฟังในนี้ได้ฟรีเหมือนกันจ้าก็ไม่ได้มี การลบออกหรืออะไรนะ ในอนาคตนี่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่ามันเคยมีคลิปเก่าที่โดนลบไปอยู่เหมือนกันเอาละค่ะ แล้วก็อยากจะขอฝากทุกคนกับอีกเรื่องนึงค่ะ เป็นป๋อจ้านเรื่องใหม่ เรื่องรักข้ามเวลา นิยายเรื่องนี้เดียเคยแต่งเป็นฟิกแบบประกอบภาพ ลงใน TikTok นะคะ แต่ว่า TikTok ช่องนั้นอะ ปลิวไปแล้ว หายไปแล้วจ้า เปิดมาแบบนานหลายปีมาก แล้วก็มีวิดีโออยู่ในนั้นเยอะมากๆเลย แต่ก็นั่นแหละหายไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาทำการเขียนเรื่องนี้ใหม่อีกครั้ง จะบอกว่า rewrite ได้ไหมมันก็ได้นะ เพราะว่ามันยังมีเนื้อหาของเนื้อเรื่องเดิมที่เดียเคยแต่งเอาไว้อยู่ แต่ว่ามันก็มีเนื้อหาอื่นๆแบบว่าเพิ่มเข้าไปเยอะมากๆ จะบอกว่าเขียนใหม่เลยก็ยังได้ แต่ว่าเขาโครงกับพล็อตมาจากของเดิมที่เคยแต่งเอาไว้จ้ะ ก็ยังไงก็ฝากเรื่องรักข้ามเวลาเอาไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเดีย เขียนได้หลายๆตอนก็จะได้มาอัดให้ทุกคนฟังนะ คือตอนนี้เขียนได้4ตอนอยู่เลย <laughs> แล้วก็ไม่ว่างจะมีการเดินทางนู่นนี่นั่นเนาะ กว่าจะว่างอีกทีก็ประมาณวันที่10ของเดือน พฤศจิกนี้ แล้วก็ว่างยาว น่า จะว่างยาวไปจนถึงปีใหม่เลยครับ ปีใหม่ก็น่าจะยุ่งๆอีกแล้ว เพราะว่าต้องกลับบ้านครับ รวมญาติอีกแล้ว ญาติเยอะ ใครที่อยากสอบถามเรื่อง อีบุ๊ก สามารถทักเดียไปที่ ID Line ได้เลยนะจ๊ะ ที่ใต้คลิปเดียววางช่องทางการติดต่อเดียเอาไว้แล้วนะ ทุกคนก็ลองกดเข้าไปดูได้จ้า แล้วก็สำหรับใครที่อยากโดเนทให้กำลังใจเดียก็สามารถทำได้เลยนะ เลขที่บัญชีอะไรต่างๆเดียก็วางเอาไว้ที่ใต้คลิปแล้วเหมือนกันครับ ใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยส่งโดเนทให้ไรเดียเนี่ย50 บาทอะ ไม่รู้ว่าไรเดียได้รับหรือเปล่า คือไม่รู้ว่าส่งไปแล้ว50 บาทแล้วไรเดียได้ไหม อยากรู้ก็แอดไลน์มาได้นะ ทักมาถามกันก่อนว่าใช่ไรเดียหรือเปล่าคะ เลขที่บัญชีนี้เป็นของไรเดียใช่ไหม เดี๋ยวหนูจะโดเนทให้นะ 50 บาท 100 บาทอะไรแบบนี้ แบบนั้นก็ได้นะ เพราะปกติก็จะมีคนทักมาถามแบบนั้นเรื่อยๆค่ะ ต้องลาทุกคนไปจริงๆแล้วนะคะสำหรับ แฟนฟิกป๋อจ้านเรื่องนี้ เพราะว่ามันก็ได้สิ้นสุดแล้วเนาะ จบลงแล้ว ยังไงก็ฝากป๋อจ้านเรื่องต่อไปด้วยนะคะ รักข้ามเวลาแล้วพบกันเร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย